สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับมีข่าวมารายงานทั้งในด้านของ wwe เองนะครับ aew แล้วก็ Impact ProWrestling ด้วยนะฮะวันนี้ทุกคน เรามีไลฟ์นะครับผมมีไลฟ์ ประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม นะฮะ เป็นการไลฟ์ที่เราจะมาวิเคราะห์ ก่อนถึง Summer Slam หรือพูดง่ายๆก็คือมานั่งทายผล Summer Slam กันนั่นแหละนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะฟังนะฮะช่วง สองสาม ทุ่มก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมจะมาพร้อมกับ ไอ้เจ้าปูมิจากเพจมนุษย์มวยปล้ำเหมือนเดิมนะครับผมยังไงเจอกัน สองถึงสาม ทุ่มนะฮะ วันนี้ครับข่าวแรก Roman Reigns ครับบอกว่า CM Punk เนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่ตัวเองคิด Roman Reigns เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของ บี ที Sport Roman Reigns ถูกถามว่า นักมวยปล้ำที่เคยออกไปแล้วกลับมาเฉพาะในโชว์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยกลับมาเอาแค่โมเมนต์ดีๆไป Roman Reigns มีความคิดอย่างไรบ้างกับนักมวยปล้ำเหล่านี้นะครับซึ่งคนถามเนี่ยก็ยกตัวอย่างถึงจอห์นซีนาแล้วก็ CM Punk Roman Reigns บอกว่า คนบางจำพวกมักจะมองว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่าความเป็นจริงเสมอ CM Punk ไม่ได้เก่งหรือดีไปกว่าจอห์นซีนาเลยเขาไม่ได้เก่งหรือขยันไปกว่า The Rock มันคือสิ่งที่มันเป็นมันคือความจริงจากคนที่เป็นนักมวยปล้ำเต็มเวลาผมเข้าใจถึงสิ่งที่เราสมควรจะได้รับกับสิ่งที่เราต้องการเราจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ว่าคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นหรือไม่คุณจะต้องรับมันให้ได้ผมเป็นนักมวยปล้ำเต็มเวลาที่ทำทุกๆอย่างที่จำเป็น เพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้ และเมื่อผมมาถึงจุดนี้ผมก็ยังคงต้องทำทุกๆอย่างให้มากขึ้นเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองต่อไป ซึ่งโอกาสต่อไปนั่นก็คือการเป็นคู่เอกใน Summer Slam โดยสู้กับจอห์นซีนา ถ้าใครพยายามที่จะกันผมออกไปผมก็จะสู้มันอย่างเต็มที่ตอนนี้จอห์นซีนาคือนักแสดงที่อยู่ในหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดในปีนี้ เขาสมควรที่จะกลับมาได้รับความยิ่งใหญ่ได้รับการต้อนรับที่ดี และเมื่อเขากลับมาเพื่อที่สู้กับ Roman Reigns นั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม Roman Reigns นะครับมีโปรแกรมป้องกันแชมป์ Universal Champion ของเขากับจอห์นซีนาใน Summer Slam ข่าวที่สองนะครับ โกเบิร์กเปิดเผยว่าเขาเหลือสัญญาการปล้ำกับ wwe อีกกี่แมตช์นะครับจากรายงานเนี่ยโกเบิร์กได้ต่อสัญญาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับโดยสัญญาเนี่ยจะอยู่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบสอง ในการสัมภาษณ์ในรายการของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี The Bump นะครับโกเบิร์กเปิดเผยว่าเขาเนี่ยยังเหลือแมตช์การปล้ำอีกสองแมตช์ที่จะต้องปล้ำตามสัญญาเมื่อเขาถูกถามว่าเขาเชียร์ใครระหว่าง Roman Reigns แล้วก็จอห์นซีนานะครับโกเบิร์กแซวแบบติดตลกว่า เขาจะไม่อยู่ทีมเดียวกับเหยื่อที่เขาจะต้องล่า โกเบิร์กบอกว่าผมเป็นแฟนตัวยงของพวกเขาทั้งคู่ พวกเขาเหลือเชื่อมาก โรมันเรนทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่ามันมหัศจรรย์มาก พอลเฮแมนเนี่ยทำหน้าที่ของเขาได้ดีจริงๆ ผมชอบโรมันเรนอาจจะมากกว่าที่ผมชอบบีบคอจอห์นซีนาด้วยซ้ำ แต่ยังไงก็ตาม ผมจะจัดการบ๊อบบี้แลชลีย์ก่อน หลังจากนั้นผมจะเหลือสัญญาอีกหนึ่งหรือสองแมตช์ ไม่แน่ผมอาจจะได้เจอกับพวกเขาก็ได้ โกเบิร์กนะครับมีโปรแกรมที่จะต่อสู้กับบ๊อบบี้แลชลีย์เพื่อชิงแชมป์ WWE Champion ใน SummerSlam ข่าวต่อไปครับข่าวที่สาม เซธโรลลินพูดถึงการที่จอห์นซีนาเนี่ยพูดถึงเขาแล้วก็ดีนแอมโบรส ใน smackdown วันที่ สิบสาม สิงหาคมครับมีการโต้เถียงกันระหว่างจอห์นซีนากับ Universal Champion Roman Reigns ซึ่งในการโต้เถียงนั้นเนี่ยจอห์นซีนาพูดว่าโรมันเลนทำให้ดีนแอมโบรสต้องออกจาก wwe และทำลายอาชีพของเซธโรลลิน ซึ่งการพูดในช่วงนี้นะครับไม่ได้อยู่ในบทบาทและไม่ได้มีการซ้อมกันมาก่อน เป็นการพูดที่มาจากตัวของจอห์นซีนาจริงๆ เซธโรลลินก็เลยถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ เซธโรลลินบอกว่าจอห์นซีนาชอบพูดแบบล้ำเส้นเสมอ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูเนี่ยคุณจะเห็นว่าเวลาที่เขาต้องพูดกับคู่ต่อสู้แบบตัวต่อตัวเพื่อโปรโมทศึกใหญ่ เขาจะล้ำเส้นเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องอธิบายก็คือโรมันเลนไม่ได้มีผลต่อชีวิตผม ไม่ใช่ในเรื่องนี้โรมันเลนไม่ได้มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเรื่องของผมบนเวที เขาไม่เคยทำและไม่จำเป็นต้องทำมัน โรมันเลนไม่ได้มีผลกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวในอาชีพของผม โรมันเลนไม่สามารถสร้างเซธโรลินและจะไม่มีทางทำลายเซธโรลินได้เช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องเดียวที่ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบที่จอห์นซีนาพูดถึงผมในลักษณะแบบนั้น แต่นั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องทำ ผมเข้าใจ เขาต้องใช้ชื่อผมในการเล่าเรื่องราวของเขา ผมก็คงพูดถึงเขาเหมือนกัน ถ้าผมอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเขา มันเป็นปกติของธุรกิจนี้ มันเป็นวิธีการขายตั๋วของพวกเรา และมันเป็นวิธีการที่ทำให้คนดูเนี่ยพูดถึงพวกเรา เซธโรลินนะครับมีโปรแกรมที่จะสู้กับเอจใน SummerSlam ปีนี้ ข่าวที่สี่ครับ คีธลีออกมาบอกเหตุผลที่เขาหายไปจากจอทีวีก่อนหน้านี้ คีธลีนะครับได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และยังตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคหัวใจอีกด้วย เขาพบว่าตัวเองเนี่ยมีบางอย่างผิดปกติในเส้นเลือดนะครับหลังจากที่กลับมาจากการปล้ำเพียงหนึ่งแมตช์ ทำให้เขาเนี่ยต้องกลับไปรักษาตัวอีกครั้ง คีธลีเนี่ยมีอาการอักเสบที่หัวใจนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้ หรือแม้กระทั่งขึ้นปล้ำก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกันทำได้เพียงกิจกรรมเบาๆอย่างการเดินเท่านั้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยคีธลีมีอาการดีขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะกลับมาปล้ำอย่างจริงจังอีกครั้งนะครับ โดยตอนนี้เขาปล้ำให้กับ Raw แล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคิลเลียนคอร์สมาแล้วช่วงหนึ่ง ตอนนี้นะครับคีธลีปล้ำใน Dark Match ให้กับ wwe เป็นหลัก ข่าวที่ ห้า ครับ บ๊อบบี้แลชลีย์เสนอให้นักมวยปล้ำเหรียญทองโอลิมปิกเข้าทีม กาเบรียล สตีเวสันนะครับ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่ได้รับความสนใจอย่างมากจาก wwe และก็ ยู เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ตกลงว่าจะไปที่ไหนนะครับ เกเบลเนี่ยโพสต์ใน Twitter ว่าใน Summer Slam ที่ลาสเวกัส เซธโรลลินเสนอว่าจะสอนเขาด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเขาเนี่ยสนใจจะเข้าสู่วงการของมวยปล้ำอาชีพ ในขณะเดียวกันนะครับ wwe Champion Bobby Lashley ก็ได้ให้สัมภาษณ์และพูดถึงกาเบรียลเช่นเดียวกัน Bobby Lashley บอกว่า เกเบิลเนี่ยเขาเต็มไปด้วยความสามารถ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาทำในตอนนี้มันน่าสนใจจริงๆ ผมดูเขาในการแข่งขันเนี่ยเขายอดเยี่ยมมาก ผมจะไม่พยายามผลักดันเขาเพื่อเข้าสู่วงการนี้ เขายังเป็นเด็ก เขาอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เขาสามารถที่จะสู้หรือทำสิ่งต่างๆ ได้ตามที่เขาต้องการ แต่ถ้าเขาจะเข้าสู่ wwe นั่นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขา ถ้าเขาเข้ามาจริงๆ ผมจะให้เขาเข้าร่วมกับ The Hurt Business และผมจะช่วยผลักดันเขาอย่างเต็มที่ Bobby Lashley มีโปรแกรมจะป้องกันแชมป์ wwe Champion นะครับกับ Goldberg ใน Summer Slam ข่าวต่อไปครับข่าวที่ หก aew Rampage มีประกาศใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ โทนี่คานครับเจ้าของแล้วก็หัวหน้าฝ่ายครีเอทีฟของ aew โพสต์ผ่าน Twitter ของเขาว่าจะมีการประกาศที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งชื่อศึกของ aew Rampage ในตอนนี้ก็คือ The First Dance ตอนนี้นะครับมีข่าวลืออย่างหนักว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปรากฏตัวของ CM Punk นะครับ แต่เขาจะยังไม่ขึ้นปล้ำในทันที แต่อาจจะขึ้นปล้ำใน aew All Out นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นใกล้กับชิคาโกนั่นแหละ แต่ทุกอย่างครับยังคงเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่ายังไม่มีการคอนเฟิร์มใดๆ แม้กระทั่งจากตัวของ CM Punk หรือว่า aew อย่างเป็นทางการนะครับผมข่าวต่อไปข่าวที่ เจ็ด ครับ พอไว้ครับจะกลับมาปล้ำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หายไปรักษาตัวนานกว่า สิบแปด เดือนนะครับ ในที่สุดพอไว้ก็ประกาศว่าจะกลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งใน aew All Out หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยช็อกโลกโดยการเซ็นสัญญาเข้าสู่ aew นะครับในฐานะของผู้ประกาศ แต่ทว่าครับตอนนี้เนี่ยพอไว้ได้มีโอกาสขึ้นปล้ำกับเขาสักที โดยคู่ต่อสู้ของเขาก็คือ คิว ที Marshall นั่นเอง อาการบาดเจ็บของพอไว้นะครับก็คือสะโพกของเขาเนี่ยมีปัญหาทางด้านกระดูกนะครับทำให้พอไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้สะดวกนัก เพื่อที่จะให้พอไว้สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเนี่ยพอไว้จะต้องใส่แท่งอลูมิเนียม ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ทดแทนกระดูกนะครับเพื่อพยุงแล้วก็ให้พอไว้เนี่ยสามารถเดินได้ พอไว้ผ่าตัดโดยการมีแท่งไทเทเนียมอยู่ที่สะโพกเนี่ยมากกว่า ห้า ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ ข่าวต่อไปแซมมี่กาวาล่าครับ ขอแฟนแต่งงานกลางเวทีมวยปล้ำแซมมี่กาวาล่าครับ บอกว่าจะมีการประกาศที่ยิ่งใหญ่ใน aew Dynamite และเขาก็ทำเช่นนั้นจริงๆ แซมมี่กาวาล่าครับ ได้คุกเข่าขอแฟนแต่งงานท่ามกลางคนดูกว่า ห้าพัน คนในสนาม และแฟนเขาก็ตอบตกลงนะครับ ในคืนนั้นเองเนี่ยแซมมี่กาวาล่าก็สามารถเอาชนะชอนสเปียร์และคว้าชัยชนะมาได้อย่างสวยงาม ก็ถือว่าเป็นค่ำคืนในความทรงจำของแซมมี่กาวาล่านะครับ ที่ได้ขอแฟนแต่งงานกลางเวทีมวยปล้ำท่ามกลางคนดู ห้าพัน คน และยังคว้าชัยชนะมาได้อย่างสวยงามอีกด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับแซมมี่กาวาล่าด้วยนะครับ ข่าวต่อไปครับ ข่าวที่ เก้า สติงครับ ยังคงปล้ำได้ยอดเยี่ยมหลังจากที่หายไปจาก ที เอ็น ที ถึง ยี่สิบ ปี ใน aew Dynamite นะครับ ได้มีแมตช์ ทู พอยต์ โอ เจอกับ สติง แล้วก็เดบี้อาร์เลนนะครับ ในการปล้ำแบบ Tornado Tag และสติงเองเนี่ยก็ยังคงสามารถปล้ำได้ยอดเยี่ยมพร้อมทั้งจัดการ ทู พอยต์ โอ ลงได้อย่างง่ายดายนะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ มัน ยี่สิบ ปียังไง เพราะว่าใน wwe เองเนี่ย สติงก็ยังปล้ำกับเซธโรลลินอยู่เลยนะครับ มันคือ ยี่สิบ ปีที่สติงเนี่ยหายไปและไม่ได้ปล้ำผ่านช่องของ ที เอ็น ที นะครับ ไม่ใช่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ปล้ำเลยตลอด ยี่สิบ ปี เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยหายไป ยี่สิบ ปี ไม่เคยปล้ำผ่านช่องนะครับ หรือว่ามีการถ่ายทอดการปล้ำของสติงเนี่ยผ่านช่องของ ที เอ็น ที มาเลย ยี่สิบ ปีนั่นเอง ข่าวต่อไปข่าวสุดท้ายครับทุกคน คริสเตียนเคจปลดเกษียณเข็มขัด ที เอ็น เอ World Heavyweight Champion หลังจากที่เอาชนะ kenny omega และคว้า Impact World Champion กับ ที เอ็น เอ World Heavyweight Champion มาครอบครองนะครับ คริสเตียนเคจก็ได้เปิดตัวใน Impact Zone และทำการประกาศว่าเขาเนี่ยจะปลดเกษียณเข็มขัด ที เอ็น เอ World Heavyweight Champion นะครับ คริสเตียนเคจบอกว่า ผมรู้สึกดีมากที่สามารถเอาชนะ kenny omega และเอาแชมป์กลับมาที่นี่ได้ ตอนนี้พวกเรากำลังสร้าง Impact ให้ใหญ่ขึ้น ถึงแม้เราจะมีประวัติศาสตร์ร่วมกัน แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะพูดถึงอดีต แต่เป็นเวลาที่เราจะพูดถึงปัจจุบันและร่วมกันสร้างอนาคต ดังนั้นผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ ที เอ็น เอ World Heavyweight Champion จะหมดหน้าที่ของมัน และ Impact World Champion จะทำหน้าที่ของมันต่อไป เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับสมาคมนี้ เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับ ที เอ็น เอ กับ Impact เนี่ยคือค่ายเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อมีการรีแบรนด์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยดันมีเข็มขัด สอง เส้นนะครับ ก็คือเข็มขัดจากแบรนด์เก่าก็คือ ที เอ็น เอ World Heavyweight Champion และเข็มขัดจากแบรนด์ใหม่นะครับ ก็คือ Impact World Champion การปลดเกษียณเข็มขัดในตอนนี้นะฮะ ก็พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการรวมเข็มขัดนั่นแหละ เพราะถึงแม้เข็มขัดจะมี สอง เส้น แต่มันไม่สามารถที่จะ ชิงแชมป์แบบหนึ่งเส้นได้ นะครับ ดังนั้นการยกเลิกไปหนึ่งเส้นเนี่ยก็ทำให้คนที่เป็นแชมป์เนี่ยถือเข็มขัดแค่เส้นเดียวพอ มันก็จะเข้าใจง่ายกว่า นะครับผมวันนี้ก็มีข่าวมวยปล้ำมารายงานสั้นๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมจะรีบเข้าไปตอบ แล้วเจอกันในไลฟ์นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ